โรงเรียนบ้านมาบตาพุด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งห้าสอง ถนนสุขุมวิท ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านมาบตาพุด บริหารงานโดย นายณัฐพันธ์ ดิษเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมาบตาพุด นางนิสา มีมงคล รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นายสุรศักดิ์ พฤกขณา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไปและบุคคล นางสาวสุภาพร เทียนดำ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณ โครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ Mini English Program หรือ เอ็ม อี พี เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้เริ่มจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนในชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โดยมีครูชาวต่างชาติเป็นผู้สอน และใช้ภาษาอังกฤษในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียน ทั้งหมด สี่ วิชาได้แก่ รายวิชาภาษาอังกฤษ รายวิชาคณิตศาสตร์ รายวิชาวิทยาศาสตร์ และรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา
สวัสดีครับ โรงเรียนบ้านมาบตาพุดนะครับ ก็เปิดหลักสูตรการจัดการเรียนสอน เอ็ม อี พี เนี่ยหรือ Mini English Program นะครับ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ปีนี้ก็ย่างเข้าสู่ปีที่ห้านะครับ ด้วยความจำเป็นที่เรียกว่าเราอ่ะปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าเด็กของเราเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ด้านภาษานะครับ โดยเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยเรามีให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าด้วยสภาวะแวดล้อมของเราเนี่ยอยู่ในบริเวณที่ชุมชนน่ะมีศักยภาพนะครับ ก็เลยมีมีความต้องการของทางกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองนักเรียนเนี่ยให้เราเปิดการจัดการเรียนการสอนตรงนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งจากการดำเนินงานดังกล่าวนะครับ ก็ทำให้นักเรียนของเราอ่ะมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะครับ ทำให้เด็กๆเนี่ยมีความกล้าคิดกล้าแสดงออกกล้าพูดนะครับ รวมถึงได้รับรางวัลต่างๆมากมายนะครับ ครับ วันนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้เรียนรู้ถึงกระบวนการจัดการเรียนการสอนของคุณครูนักเรียนที่อยู่ใน เอ็ม อี พี หรือ Mini English Program ตามที่คุณครูได้จะนำเสนอในโอกาสนี้ครับ ขอบคุณครับ
Ladies and gentlemen, I'm Teacher Dream, the head of our Mini English program of Ban Map Taphut School. Today, such an honor to welcome all of you, and I would like to show you what it look like to be in our program. สำหรับโครงการห้องเรียนพิเศษ Mini English Program ของเรานะคะ มีการจัดการเรียนการสอนปัจจุบันตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ ห้า มีคณะครูและบุคลากรการศึกษาทั้งหมด สิบหก ท่าน และมีนักเรียนร่วมโครงการทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คนค่ะ สำหรับโครงการของเรานะคะ นักเรียนจะได้เรียนกับคุณครูชาวต่างชาติใน สี่ วิชาด้วยกันค่ะ วิชาที่ หนึ่ง คณิตศาสตร์ วิชาที่ สอง วิทยาศาสตร์ สาม ภาษาอังกฤษ และสุดท้าย วิชาสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ เอ็ม อี พี ของเรามุ่งหวังเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีศักยภาพและประสิทธิภาพ โดยการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในการต่อยอดเพื่อการศึกษาในอนาคต
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัยพัฒน์ประแสง ชื่อเล่นออกัสครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสาลิสาคิดการ ชื่อเล่นไอรีนค่ะ
พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งห้องเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับห้องเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี Mini English Program กันค่ะ
ห้องเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน คณะครูและ teacher ทั้งหมด สิบหก คน คุณครูและ teacher ของเราเป็นยังไงบ้างครับเอลีน
คุณครูและ teacher ของเราฝึกให้เราสามารถกล้าแสดงออกในการสื่อสารภาษาอังกฤษ มีความมั่นใจในตนเอง ใช้ภาษาอังกฤษในห้องเรียน และฝึกสนทนากับผู้ปกครองที่บ้านอีกด้วยค่ะ
ว้าว สุดยอดมากเลยครับ ว่าแต่แต่ละห้องเขาเรียนกันยังไงนะ เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปชมกันเลยดีกว่า
ตอนนี้เรากำลังพาทุกท่านไปที่อาคารของน้องอนุบาลกันค่ะ
สำหรับน้องอนุบาลก็จะมีสนามเด็กเล่นใหญ่ๆแบบนี้ให้เล่นกันทุกวันเลยครับ
ระดับชั้นอนุบาล เน้นจัดประสบการณ์เล่นและเรียนรู้อย่างหลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และสนองความต้องการ ความสนใจความแตกต่างระหว่างบุคคล และสภาพแวดล้อมของสังคมที่เด็กอยู่อาศัย เพื่อจัดให้เด็กได้รับการพัฒนา โดยให้ความสำคัญกับกระบวนการเรียนรู้ และพัฒนาการของเด็ก ตามแนวทางการจัดประสบการณ์ หก ด้านได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สอง กิจกรรมสร้างสรรค์ สาม กิจกรรมเสรี สี่ กิจกรรมเคลื่อนไหวและนันทนาการ ห้า กิจกรรมเกมการศึกษา หก กิจกรรมกลางแจ้ง ระดับประถมศึกษา ผู้เรียนจะเรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นภาษาอังกฤษใน สี่ รายวิชา ได้แก่ รายวิชาภาษาอังกฤษ รายวิชาคณิตศาสตร์ รายวิชาวิทยาศาสตร์ และรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา โดยจะใช้ภาษาอังกฤษในห้องเรียน เน้นให้ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออก มีความมั่นใจในตนเอง สามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารในห้องเรียน ซึ่งในระดับประถมศึกษา จะใช้ภาษาอังกฤษในการจัดการเรียนการสอนทั้งสิ้น สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือร้อยละหกสิบ นอกจากนี้ โครงการห้องเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี ยังได้จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรอย่างหลากหลาย เช่น กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษ และกิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออก สามารถพัฒนาตนเองตามความสนใจ และความสามารถของแต่ละบุคคล รวมทั้งนำความรู้และทักษะทางภาษาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
และนักเรียนในโครงการของเรามีผลงานอะไรบ้างคะออกัส
เยอะเลยครับไอรีน เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปชมกันเลยดีกว่า
รางวัลและผลงาน โครงการห้องเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี Mini English Program เด็กชายพงษ์พิสุทธิ์บำรุง ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศ การแข่งขันการพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด็กชายพงษ์พิสุทธิ์บำรุง เด็กชายภูมิพัฒน์ทิศพรหม เด็กหญิงฐานิดาจันทมุนี มีผลการทดสอบคุณภาพผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาคณิตศาสตร์ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม เด็กหญิงณัฐธิดากิ่งเกต เด็กหญิงอาริสาคงเพชรศักดิ์ ได้รับรางวัลระดับประเทศ อี แกต Young Influencer ประเภท Green Seed ระดับประถมศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด็กชายพงษ์พิสุทธิ์บำรุง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การทดสอบวัดความรู้ทางวิชาการระดับประเทศ รายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ประจำปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด็กชายวุฒิพัฒน์สวัสดิ์คณา ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน การทดสอบวัดความรู้ทางวิชาการ ระดับประเทศ รายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เด็กชายพงพิสุทธิ์พงเผ่า ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง การทดสอบวัดความรู้ทางวิชาการระดับประเทศ รายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เด็กหญิงกัญญณัฐบุญแก่น ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง การทดสอบวัดความรู้ทางวิชาการระดับประเทศ รายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เด็กชายชัยพัฒน์ป่าแสง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองอันดับสี่ การแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม การแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานมหกรรมวิชาการห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ ภาคกลาง โซน ซี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด็กหญิงสาลิสาคิดการ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง อันดับ ห้า การแข่งขันร้องเพลงสากล Singing ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เด็กชายวุฒิพัฒน์สวัสดิ์คณา ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง อันดับ เจ็ด การแข่งขันสะกดคำ Spelling Bee ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เด็กชายพัชรพล รัชอินทร์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง อันดับ เจ็ด การแข่งขันสะกดคำ Spelling Bee ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เด็กหญิงกมลฉัตร วงเจริญกนก ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง การแข่งขันร้องเพลงสากล Singing ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เด็กชายอิทธิพัฒน์วสุธาการ เด็กหญิงกัญญณัฐบุญแก่น ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง การแข่งขันต่อคำศัพท์ Crossword ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ผลจากการดำเนินการจัดการศึกษาที่เกิดจากความร่วมมือในการบริหารของผู้บริหารอย่างเป็นระบบ ความมุ่งมั่น ตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากร และการดำเนินการจัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองนักเรียน ส่งผลให้โครงการห้องเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี โรงเรียนบ้านมาบตาพุด สามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้รับการยอมรับและมีชื่อเสียงในระดับจังหวัด และระดับประเทศ และพร้อมที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ และความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษ เพื่อก้าวสู่พลเมืองและพลโลกที่มีคุณภาพต่อไป
เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะรู้จักโครงการห้องเรียนพิเศษของเรามากขึ้นกันหรือยังคะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจโครงการของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย